สวัสดีครับ ผมเนมจากช่องเนมวันสเดย์ครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ตีบวกนะครับ ด้วยงบ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ก็มีแค่ ตัว โอลิ อย่างละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวมีดมันแพงนะครับ มีดก็ไป สิบห้า เอ็ม แล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดมาก็ เคาะรัวๆไปก่อนเลยครับ ผมว่า ยังไงก็ติดนะครับ อันเนี้ยผม มาย้อนดูคลิปที่หลังนะ จริงๆแล้วมันบวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องใช้ตัว Elite เลยก็ได้นะครับ ใช้โอลิธรรมดาตีก็ได้นะ อันนี้ผมใช้ Elite ตีเลยนะครับ ก็ ถือว่า เอาเลิกเอาใช้ครับ บวกหกไปแล้วนะครับ บวกเจ็ดก็ยังอยู่นะครับ ก็ เริ่มขึ้นบวกแปดนะครับ ก็ต้องใช้ เอช ดี โอ ลิ นะ มาดูครับว่าจะพอไหมนะครับ เพราะว่า ใจผมว่ามันไม่พอแน่นอนเลยนะครับ แต่ว่าเผื่อฟุกนะฮะ เหลือบวกหกนะครับ อ่า มาบวกเจ็ดแล้ว โชคดีไปนะครับ รอดไปหนึ่งที นะครับ กดไปเลยนะครับ บวกแปด บวกเก้า บวกสิบไหม ไม่ติดนะครับ กดรัวเลยนะครับ ลงมาบวกเจ็ดอีกแล้ว อย่าไปบวกหกนะครับ เสียว บวกแปดนะครับ บวกเก้านะครับ บวกสิบนะครับ เอานะครับ ผมมีอันนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ไปนะครับ บวกเก้านะครับ เออ ผมลืมบอกนะครับ ผมมี ไอตัวหินม่วงอยู่แล้วนะครับ เป็นบาเดียมนะครับ เอช ดี บาเดียมนะ หินหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นปัญหาแล้วนะครับ ก็ใครจะใช้งบ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ คิดดีๆเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ ไปซื้อหินก่อนนะฮะ ก็เติมเป็น เอช ดี โอ ลิ นะครับ เสริมนี้ขึ้นแล้วนะครับ เอช ดี โอ ลิ นะ แพงนะครับ กล่องละ สิบสอง เอ็ม นะครับ งบ ห้าสิบ เอ็ม เนี่ย ผมบอกเลยนะครับ ถ้าซื้อบวก สิบเอ็ด ได้นะครับ ซื้อนะครับ อย่าตีเองนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นตัวอย่างให้ดูก็ได้นะครับ เอ้ย เอ้ย กดผิดนะ เอช ดี โอ ลิ นะ ได้มาแล้วครับ ไป กลับกันนะครับ กับพาย่อนนะครับ พายับ เอ้ย พา พารวยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะไปไหมครับ บวกสิบเอ็ดนะครับ งบ ห้าสิบ เอ็ม จะพอไหมนะ มาถึงก็กดไปเลยนะครับ รีบนะครับ กดไปเลยนะ บวกบวกหกนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ อ้าว หายนะครับ อันนี้เรียกว่ามีดหายนะครับ เออ เหงาเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าถ้าซื้อได้นะครับ งบ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อนะครับ มันก็ต้องมาเสี่ยงแบบนี้นะครับ ห้าสิบ เอ็ม เนี่ยอาจจะได้ใช้ไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ